กับสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเจเฮในช่องเจเฮ Channel นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้มีงบอยู่ 3,000 นะคะ จะบวกหรือจะลบมาดูกันนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรให้ผู้ปกครองแนะนำนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ bet ที่ 40 บาทก่อนเลยนะคะ มาล้างหน้ากันสัก10หมุนค่ะ อีเหี้ยจัดเลยค่ะ ดูดิมันจะให้เราไหม เย็ดแม่ขนาดนี้ โอเค แบบนี้พวกกัน ใช่ อย่างนี้พวกกัน มาต่อค่ะ อีดอก โอ้โห อย่างนี้ก็มีตังเปย์ผู้ชายแน่นอนบอกเลย เปิดหัวมาขนาดนี้มีตังเปย์ผู้ชายแน่นอนบอกเลยอ่ะ มาต่อค่ะ ดูว่าความสนุกความบันเทิงนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ โอเค หอมแดงค่ะ ไข่ลูกเขยไม่มานะคะ เสียงแอดอาจจะดัดจริตนะคะ แต่จริงใจนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ มารอ bet 120เลยไอ้เหี้ยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างแมง มาค่ะ อย่าลืมนะคะ ค่ายเราจะเอาเกมของค่าย PG และค่าย PP มานำเสนอทุกวันนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube น้องใหม่ด้วยนะคะ ช่อง เจ้เฮ Channel นะคะ ขอย้ำช่อง เจ้เฮ Channel นะคะ น้องไก่มาสวยมากลูก โอ้โหแต่งได้คูณ5นะคะ จุกๆไปจ้า จุกๆไปจ้า บอกเลย เมา หอนไปทีค่ะเลิศมาก อีดอก 4,320 บาท มาค่ะ มาค่ะ มาต่อเรื่อยๆค่ะ นี่แค่เปิดไม้นะคะ งานนี้นะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตให้ช็อปจริงค่ะ ฟรีกระหน่ำค่ะ บอกเลยค่ะ งบ 3,000 บวกอะไรมา 4,000 นะคะ แบบว่าแอบปลื้มนิดๆนะคะ ไข่มาค่ะ อะไรมาอีก แอปเปิลค่ะ น้องไก่มามุ้ยไม่มานะคะ ผิดหวังแน่นอน มาค่ะ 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 เรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ เสียเงินไม่ว่าแต่อย่าเสียหน้านะคะ บอกไว้ก่อน scatter จะมาไหม คงไม่มาหรอก คงไม่มาหรอกเห็นไหมล่ะ ไอ้เหี้ยพวกนี้ชอบให้ความหวัง เราบอกเลยว่าเราไม่เล่น เราเล่นโดยที่ไม่ง้อ free spin นะคะ บอกเลย เพราะเกมนี้ไม่มีให้ซื้อ feature ค่ะ banana เข้ามาค่ะ ต่อไปมิวมาไหมน้องไก่มาแทนมิวนะคะ โอเคค่ะ สวยค่ะเย็ดแม่ อีดอกมาต่อค่ะ เลิศเต็มหน้ากระดานค่ะ แถมคูณ6มาอีก คูณ8มาอีกนะคะ สวยค่ะยาวค่ะงานนี้คูณ8ค่ะ เต็มกระหน่ำเต็มดุมค่ะอีดอก กรี๊ด เกินคุ้มจริงๆ เอาจริงๆนะ มีงบอยู่แค่ 3,000 สุดท้ายเนี่ย จริงๆ เพื่อนชวนไปกินเหล้าไม่ไปนะคะเนี่ย ลองมาเสี่ยงโชคดูแล้วสุดท้ายได้จริงๆค่ะ โอเคสำหรับท่านใดอยากให้เล่นเกมไหนค่ายไหนนะคะ ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะเดี๋ยวเจ๊เฮจัดให้นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนและกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาอัปเดตคลิปใหม่นะคะเจ๊เฮจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับทราบก่อนใครๆเลยนะคะมาค่ะมาเร็วยาวค่ะโอเคค่ะลุ้น scatter อีกหนึ่งค่ะไม่มาแน่นอนค่ะอีดอก ไม่เคยมีความหวังให้กูเลย scatter เนี่ย โอเคไหมเลยจ้ะ งงมากอีดอกพอเปลี่ยน bet มาเป็น bet 120เข้าเฉยอะอีเหี้ยเหมือนมันจะมากับดวงจริง มาต่อเรื่อยๆ โอ้ยเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย ฉันไม่โอเคนะอีช้างกระดวน สำหรับท่านใดถ้าเกิดไม่ชื่นชอบคำพูดของแอดต้องขออภัยที่นี่ด้วยนะคะ มาค่ะมาต่อค่ะโอเคขนมปังเข้าค่ะอะไรมาอีกไข่กับแอปเปิลเข้าต่อค่ะองุ่นมามุ้ยมาแน่นอนค่ะ banana เข้าอีกค่ะลูกสวยจ้าลูกอะไรมาอีกไม่มานะคะแต่คูณ8แน่นอนค่ะอยู่ในกำมือแล้วนะคะ กรีซงานนี้ทั้งช็อปทั้งได้ฟรีค่ะบอกเลยซุปเปอร์มาร์เก็ตให้เราแตกจริงเลย เลิศอีดอกงานนี้มีเงินเปย์ผู้ชายแล้วไม่ต่ำกว่า2คนแน่คืนนี้กูบอกเลย อีดอกเดี๋ยวลองหมุนอีกสัก 2-3 รอบเย็ดแม่ไข่ขนาดนี้มาต่อค่ะลูก ไม่มานะคะ โอเค ไม่มานะคะอย่าเพิ่ม bet อีกรอบนึงค่ะเป็น bet 200ไปเลยหุย จะเอาดีไหมนะลองดูสิหมุนดีน่าเสี่ยงทายอยู่ ถ้าเกิดมันแจกวันนี้ก็ไม่น่าพลาดหรอกแอปเปิลค่ะอีดอกสวยลูกมาค่ะเต็มดุมแน่งานนี้ขอคูณค่ะสวยค่ะขอคูณอีดอกงานนี้คูณลงหนักเย็ดแม่เข้ามาไข่มา เย็ดแม่คูณ6แค่นี้อุ่นใจค่ะ 6,000 7,000 8,000 ฟบูด เย็ดแค่ เหมือนมากับดวงจริงๆค่ะงานนี้นะคะบอกเลย 8,001 นะคะ เย็ดคก มาค่ะ โอเคค่ะมาต่อลูก งบ 3,000 เองนะคะทุนแค่ 3,000 ไอ้เหี้ยจะเอาไปกินเหล้ากับเพื่อนนะคะแต่ไม่ไปค่ะไอ้เหี้ยเอามาเสี่ยงดวงเย็ดแม่มันก็ได้ขนาดนี้เห็นผลสุดๆ800มาต่อค่ะลูก คูณ4เข้าไปค่ะ 4,000 บาทนะคะเต็มดุมอีกแล้วกรีซบอกเลยงานนี้ เป็นผู้ชายไม่ต่ำกว่า2คืนนี้แน่นอน มาค่ะมาค่ะมาค่ะมาไหลมาเรื่อยๆค่ะอีดอก เราเล่นโดยไม่ง้อ free spin นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะคะช่อง เจ้เฮ CHANAL นะคะเป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะคะช่อง เจ้เฮ CHANAL นะคะ และพบอีกทีคลิปหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้เพียงพอแล้วค่ะมีงบ 3,000 นะคะแต่บวกกำไรมาตั้ง 27,000 ค่ะหักลบกำไรนะคะได้มา 24,000 นะคะ เต็มดุมค่ะสำหรับวันนี้ ก็ขออภัยที่ด้วยถ้าเกิดท่านใดไม่ชอบคำพูดของแอดนะคะคำพูดอาจจะรุนแรงมาหน่อยนะคะ แต่จริงใจนะคะ ฝันดีนะคะ ไปก่อนจะบ๊ายบาย